สวัสดีครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมาคุยในส่วนของการส่งเครื่องมาทำปลดล็อกรายเดือนนะครับวันนี้ก็จะเป็นลูกค้าจาก เชียงใหม่อันนี้จะเป็นจากเชียงใหม่นะครับเป็นการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนของ Samsung A12 นะครับแล้วก็จะมีลูกค้าจาก ต่างจังหวัดหลายๆกล่องนะครับก็จะมีกล่องพัสดุมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลูกค้าประจำและก็ลูกค้าหลักนะครับก็จะรู้ว่าเพจแฟลชงานส่งนะครับเปิดมาปีนี้ปีที่8นะครับไม่เคยโกงใครนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือน Samsung Vivo Oppo Realme Redmi นะครับ Huawei นะครับตัวนี้ในมือนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังทำวิดีโอให้ ลูกค้านะครับ ไว้ใจได้เลยนะครับเปิดมา8ปีไม่จำเป็นจะต้องโกงนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Samsung A12 นะครับส่งทำ1วันถึงเช้ากับเย็นนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ Wi-Fi ดูหนังฟังเพลงนะครับและที่สำคัญก็จะไม่กลับไปล็อกอีกต่อไปนะครับเพราะว่า รุ่นพวกนี้นะครับผมตัดระบบออกหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็เรียบร้อยพร้อมส่งกับลูกค้าจากเชียงใหม่นะครับ ในเชียงใหม่ จากเชียงใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับไม่โกง 100% นะครับตอนนี้ผมกลับมาทำเองนะครับก็จะแจ้งที่อยู่ใหม่นะครับทาง inbox นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับ Samsung Huawei นะครับทักที่ FB แฟลชงานส่งนะครับเดี๋ยวมี QR code นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นการแกะทำก็จะแกะทำแค่ฝาหลังเท่านั้นนะครับไม่ได้ไปยุ่งกับตัวเครื่องนะครับเป็นการแกะทำนะครับแบบนี้นะครับก็ ทักกันเข้ามานะครับส่งทำถึงเช้ากับเย็นนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับขนส่งนะครับการปลดล็อกเครื่อง Samsung รุ่นใหม่ๆก็ทักกันเข้ามาได้แล้วก็ vivo ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับเครื่องในมือท่านนะครับที่ติดหน้าล็อกนะครับอยากจะใช้นะครับ ก็ทักกันเข้ามา สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เบอร์ขึ้นใต้ตรงนี้นะครับมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ทักทำงานผ่านFacebook แฟลชงานส่งเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ TikTok นะครับหลังที่ได้ยินเสียงนี้นะครับระวังมิจฉาชีพแอดไปนะครับ